สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้มาพบกับฟ้านะคะ แล้วก็เอื้อยลิเนาะ
สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ สวัสดี มื้อนี้ขอเว้าเป็นภาษาอีสานนะคะ แล้วก็สิบ่ได้เว้าเป็นภาษาผู้ไทยเด้อ มะลิสิขอเว้าเป็นภาษาอีสาน ก็บ่ได้มีเรื่องราวอิหยังหลายนะคะ
มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 24 เนาะพี่น้อง ซึ่งเป็นมื้อที่แบบว่า ฟ้าเข้าไปในเฟซ แล้วก็รู้สึกแบบเห็นข่าวที่มันเป็นข่าวเหตุการณ์บ้านเมืองเนาะพี่น้อง และซึ่งตอนนี้ฟ้านะอยู่ไทย ฟ้าอยู่ไทย แล้วก็พอเข้ามาเบิ่งข่าว เฮาเฟซ เฮายูทูบ อิหยังก็แล้วแต่ตามแต่เนาะ มันแบบว่า รู้สึกสะเทือนใจ แล้วก็รู้สึกเห็นใจเนาะ ก็เลยอยากมาอัดคลิปแบบว่า ขอส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวไทย พี่น้องชาวศรีสะเกษ แล้วก็พี่น้อง
สุรินทร์ บุรีรัมย์ อุบล
ทหารทุกๆ คนเนาะ ที่แบบ แล้วก็ซุมประชาชนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่แบบ เขาเอิ้นว่าเพิ่นก็ ที่ประสบภัยอยู่ตอนนี้เนาะ ฟ้าเห็นแล้วฟ้าก็รู้สึกแบบเห็นใจอะ รู้สึกแบบหดหู่ใจ
ทั้งทหาร ทั้งประชาชน อย่างเงี้ย มันที่ประสบอยู่ตอนนี้ ทั้งหน่วย ทุกหน่วยงานอะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ประมาณนี้ค่ะ วันนี้ เดี๋ยว มื้อนี้นะมี มะลิก็ได้เห็นข่าวตั้งแต่ตอนเที่ยงพุ้นละ แล้วก็มันก็สิแบบหลายๆ คนก็ประเทศลาวก็ส่งกำลังใจให้ประเทศไทย ก็หลายหลายคนแฮง เท่ากับว่าทั้งประเทศส่งกำลังใจให้ประเทศไทยนะคะ เหมือนว่าประเทศไทยกับลาวก็เป็นพี่น้องกัน เคยช่วยเหลือกันในหลายๆ อย่างเนาะพี่น้อง แล้วบัดนี้นี่มันมีเพจเพจหนึ่ง เหมือนว่าให้ทุกคนเนี่ยเชียร์ บ่ให้เชียร์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เหมือนว่ามาโพสต์เตือนว่าไม่ให้เชียร์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างนั้น เพราะมันเป็นเรื่อง
บ่ออกโต
ชายแดน เป็นเรื่องระหว่างประเทศอย่างเงี้ย
มันเป็นเรื่องแบบว่าเขาอาจจะ คือเข้าใจว่ามันเป็นความคิดส่วนบุคคลเนาะพี่น้อง ซึ่งฟ้าก็เป็นคนลาวคนหนึ่งที่ เอาง่ายๆ ก็คือ ฟ้าเป็นคนลาวที่แทบจะว่ามาใช้ชีวิตหรือว่าทำมาหากินอยู่ประเทศไทยเนาะ ซึ่งถามว่ามันมีความรู้สึกผูกพันบ่ รู้สึกแบบ อันนี้มันกะแม่น มันก็คือเรื่องจริง แต่ว่าถามว่าพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แล้วก็ ຄືການທີ່ເຮົາສົ່ງກຳລັງໃຈເຮີປະເທດໄທ ເຮີທະຫານ ຫຼືວ່າເຮີທຸກຄົນທີ່ປະສົບເຫດຢູ່ຕອນນີ້ ກໍຄືຖາມວ່າບາງຄົນອາດຈະຄິດວ່າ ເປັນຫຍັງຕ້ອງໄປເຈາະຈົງ ເພາະວ່າສົ່ງກຳລັງໃຈເຮີປະເທດໄທ ເປັນຫຍັງຕ້ອງໄປແບບເຈາະຈົງປະເທດ ເພາະວ່າມັນເປັນເລື່ອງລະຫວ່າງປະເທດ ມັນເປັນເລື່ອງລະອຽດອ່ອນ ອັນນີ້ເຮົາເຂົ້າໃຈ ແຕ່ວ່າ ນະ ເຫດການຕອນນີ້ຄືບາງຄົນເຂົາກໍຄືສົ່ງກຳລັງໃຈໃຫ້ປະເທດໄທ ເພາະວ່າຖ້າຖາມເຖິງຟ້ານະ คือมันก็จริง แต่ถามในเรื่องความรู้สึกนะ อันนี้เป็นเรื่องความรู้สึกส่วนบุคคลนะคะทุกคน ถ้าถามความรู้สึกของฟ้านะ ຖ້າຊິເຮີຟ້າໄປສົ່ງກຳລັງໃຈເຮີຂະເໝນ ມັນກໍບໍ່ແມ່ນນະ ມັນກໍບໍ່ໃຊ່ນະ ເພາະວ່າຊີວິດນີ້ຟ້ານະ ຄືຍັງບໍ່ໄດ້ເຄີຍໄປຂະເໝນ ຍັງບໍ່ໄດ້ຢູ່ຂະເໝນ ໄມ່ໄດ້ມີອີ່ຫຍັງທີ່ແບບກ່ຽວກັບບຸກຄົນຂະເໝນຫຼືຫຍັງເລີຍ ຊຶ່ງຊີວິດຟ້າກໍວົນວຽນຢູ່ແຕ່ໄທລາວ ໄທລາວ ກໍເລີຍແບບ ພໍເກີດເຫດການແບບນີ້ຂຶ້ນ ເຮົາກໍຮູ້ສຶກແບບເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ ແລ້ວກໍຮູ້ສຶກສົງສານທຸກຄົນທີ່ແບບບາດເຈັບ ແລ້ວກໍເສຍຊີວິດ ກໍຂໍສະແດງຄວາມເສຍໃຈກັບຍາດຜູ້ເສຍຊີວິດທຸກໆຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຮູ້ສຶກແບບ ມັນຮູ້ສຶກຫົດຫູ່ໃຈອະ ຄືຟ້າເບິ່ງມື້ນີ້ກໍຮູ້ສຶກແບບ ເບິ່ງແລ້ວອະ ເບິ່ງໄປແລ້ວກໍຮູ້ສຶກນ້ຳຕາຊິໄຫຼ ຄືມັນສົງສານອະ
ບາງທີມັນເກີດຂຶ້ນໜ້ອຍ ແຕ່ມັນກະຮູ້ສຶກວ່າມັนเสียหาย
แล้วถ้าถามว่าทำไมต้องไปเจาะจงประเทศใดประเทศหนึ่ง ຄືມັນບໍ່ໄດ້ແມ່ນການເຈາະຈົງຫຼືວ່າຫຍັງ ຄືເຮົາເຂົ້າໃຈແຫຼະ ເຮົາອາດຈະເປັນບຸກຄົນທີສາມ ແຕ່ວ່າ
มันเป็นสิทธิ์น่ะ มันเป็นสิทธิ์เฮาน่ะ อาจจะเป็นเกิดจากความผูกพัน สมมุติลาวเกิดเรื่องอะไร น้ำท่วม เขื่อนแตกอะไร ประเทศไทยก็ไปช่วย คือมันจะผูกพันแบบนี้ไง แล้วก็ไทยลาว ลาวไทย คือครอบครัวลิน่ะ แทบจะอยู่ไทยแทบจะทุกคนเลย แล้วก็เราใช้ของไทย อาหารของกินอะไรก็ไทย มีเรื่องมีปัญหาอะไร ไทยก็จะไปช่วยแบบประเทศลาวตลอด น้ำท่วมเขื่อนแตก เรื่องอะไรประสบอะไร ไทยก็จะไปช่วยเราตลอด แล้วมันเป็นความผูกพันไง แล้วมันแบบว่า มันก็เป็น พอเกิดเรื่องกับประเทศไทยเกิดแบบนี้ขึ้น อย่างเงี้ย เราก็ให้กำลังใจประเทศไทย มันก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติไหม อย่างเงี้ย แต่ถ้าจะแบบให้ไปให้กำลังใจฝั่งนู้น แม้แต่ภาษาหรือแบบการพูดคุยอะไรยังไม่เข้าใจกันเลย แล้วก็ไม่ได้มีความผูกพันขนาดนั้นนะคะ ก็คือเราไม่ได้มีความผูกพันแบบนั้น คือไทยลาวเนี่ย แม้แต่ภาษาการพูดการจาหรืออะไร ภาษาการเขียนอะไรเนี่ย แทบจะใช้คล้ายๆกันเหมือนกันหมดเลยนะคะ แล้วก็จะประมาณนี้ เราก็ให้กำลังใจกันเป็นปกตินะคะ
เขาบอกว่า คนลาวเฮาอย่าไปเชียร์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเด้อ ปัญหาของชายแดนมันละเอียดอ่อน ขอให้ทั้งสองประเทศแก้ไขปัญหาด้วยสันติภาพ และหลักการสากล I love you เหรอ อะไรอย่าง อ่านบ่ออก
ก็มันก็
มันก็เป็นเรื่องของระหว่างประเทศ แต่ว่า ณ ตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์
มันเสียหายไปแล้ว มันเกิดเรื่องไปแล้ว มันเกิดความเสียหายไปแล้ว ไม่ว่าจะบาดเจ็บเล็กน้อยหรืออะไรก็ตาม คือมันเกิดความเสียหายแล้ว จิตใจของคนเรานะพี่น้อง นึกภาพออกว่าจิตใจของคนเรา เพราะถ้ามันมีอะไรมากระทบ คือแม้แต่เพื่อนบ้าน แม้แต่ว่าคนข้างบ้านหรือข้างเรือนเราอะ ข้างกำแพงเรา ถ้าแบบทำไม่ดีเรายังโกรธเลย อันนี้ระหว่างประเทศบางทีเนาะ มันก็จะ เราก็ไม่พอใจแบบทำแบบนิสัยโจรน่ะเนาะ แบบว่าอาจจะทำแบบนี้อะไรแบบนี้ไง บางทีเวลาเราให้กำลังใจมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะพี่น้องทุกคนค่ะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดจะพูดหรือว่าอะไร แต่ว่าถามว่า คือถ้าเราออกตัวแรงหรือไม่แรงเนี่ย มันไม่ได้มีผลอยู่ที่เรา เพราะว่าสุดท้ายแล้วคำสั่งหรืออะไรมันก็ขึ้นกับงานของเขา ขึ้นกับแผนการของเขา เราไม่ได้ไปมีสิทธิ์เกี่ยวข้องอยู่ตรงนั้นแล้ว เราก็เป็นประชาชนเหมือนกันนะคะ
ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คือแค่มาส่งกำลังใจไปให้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ แล้วก็แสดงความเสียใจกับพี่น้องของผู้เสียชีวิตทุกท่านเนาะ
ทุกครอบครัว
คือมันเกิดกับใครก็ไม่ดี คือมันเกิดกับประเทศใดมันก็บ่ดีเบิดล่ะพี่น้อง มันถ้าในมุมของเขามันก็อาจจะบ่ดี เขาก็รักประเทศเขา เขาก็รักประเทศเรา แต่ตอนนี้ก็คือเฮ็ดได้อย่างเดียว คือฟ้ากับเอื้อยลี่เป็นบุคคลที่สาม เป็นประเทศที่สามก็คือ แต่ว่าก็ส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวไทย
เอาเป็นว่าเราให้กำลังใจประเทศที่เคยช่วยเหลือกันก็แล้วกัน เอาแบบนี้
ส่งกำลังใจให้พี่น้องประเทศไทยทุกๆคนนะคะ ซึ่งแต่ถามว่าทางฝั่งนู้นคือฟ้าก็บ่ฮู้จักเขาเนาะ
พูดภาษาก็ไม่รู้ไง
ฟ้าไม่รู้จักเขานะคะ ฟ้าก็เลยแบบให้กำลังใจพี่น้องเฮาไปก่อนนะคะ
ให้กำลังใจเพื่อนพี่น้องไทยลาวดีกว่า เอาอย่างนี้ก็คือให้กำลังใจพี่น้องไทยลาว เคยช่วยเหลือกัน อะไรทุกอย่าง เราให้กำลังใจเต็มที่ แล้วก็คนลาวแทบจะทั่วประเทศก็คือให้กำลังใจประเทศไทยเยอะนะ เห็นโพสต์ เห็นคอมเมนต์อะ คือมันบางทีมันออกมาจากใจไง
ไม่ใช่ คือมันเห็นแล้วมันรู้สึกหดหู่ใจอะ เข้าใจปะ มันเห็นแล้วมันรู้สึกแบบ ຄືຂະໜາດມື້ເນີ້ຍ ຕອນທີ່ນັ່ງລົດໄຟຟ້າໄປແມ່ນບໍ່ ຂ້ອຍເບິ່ງໄປນຳກໍຮູ້ສຶກວ່ານ້ຳຕາຄໍໄປນຳ ຊຶ່ງມັນບໍ່ໄດ້ແມ່ນຍາດພີ່ນ້ອງເຮົາ ແຕ່ເห็ນແລ້ວມັນຮູ້ສຶກແບບມັນອົດໃຈຫາຍ ມັນອົດເສຍໃຈນຳບໍ່ໄດ້ອະພີ່ນ້ອງ. ນັ້ນແຫຼະ.
ยังไงก็คลิปนี้ก็ให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจทุกหน่วยงาน ทุกคนเลย แล้วก็ให้กำลังใจพี่น้องชาวไทยนะคะ ที่ตอนนี้ก็มะลิก็อยู่อาศัยอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้กำลังใจช่วยเหลือกัน ยังไงประเทศไทยประเทศลาวก็เคยช่วยเหลือกันเป็นพี่น้องกันมา ก็คือให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ใครมีแบบอะไรแบบไหนก็มาคอมเมนต์กันได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ